หน่อย
<laughs> อุงอุงเต็มเลยนะเฟซ อุงอุงคืออะไรครับเขาถาม
อ๋อ อืม
ว่าอุงอุงคืออะไรครับ
คืออะไรพี่จอยเล่า
อุงอุงก็คือมีน้องโต๊ะข้างหลังมาขออุงอุง
อืม
แล้วเขาก็เม้นในคอมเมนต์อยู่นะว่าผู้เขานั่งอยู่ข้างหลังจ้าใจเย็นๆนะ
เมาแล้ว เมาอะไรผมเพิ่งตื่น โอ้งงน่ารัก
แล้วทาเป็นคนที่แบบทาแป้งหน้าแบบไม่แหละจอกัน
เพราะอะไร แล้วเขาบอกพี่เนขอถ่าย สตอรี่หน่อย เออ ใครถ่ายวะเขาถ่ายเองหรือว่าเราถ่ายวะ
เขาท้ายเขาหยิบโทรศัพท์มาแล้วเขาบอกว่าอุงอุงหน่อย
เออ มาเขาถ่ายสตอรี่แล้วนั้นก็กดไปถึงปุ๊บ
อืม
พี่เนอุ๋งอุ๋งหน่อยไอ้เหี้ยกลางกูหยุด
อืม
แล้วถ้าไม่ทำอ่ะจะโดน
ถ้าไม่ทำก็จะแบบยิงจัง
เออ
เออ ยิงหนึ่ง
เบสมา โงงอนไหม โน โน
อะไรคะ
โนงอนพี่ไหม
ไม่นะไม่รู้สึกอะไรค่ะ
เออไม่เข้าใจการไม่แย่งอนอะไรเขาขอถ่ายรูปเฉยๆไม่รู้สึกอ่ะ
ไม่รู้สึก
ไม่รู้สึกอะไร
ไม่รู้สึกอะไร
รู้สึกเฉยๆเหรอ
เฉยๆค่ะ ไม่มีอะไรไง